ดู
แต่ตอนแต่ตอนแต่ตอนกินนะก็อย่าไปกินเยอะ
เรากินเยอะแล้ว
เดี๋ยวพอ
นี่ถ้ามัน
มันเมาเยอะจะ
แห้งหลับไปเลยมันก็ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพอเมาเมาเยอะใช่ไหมพอ
เอาแค่พอกล้าๆพอเหรอ
พอไปถึงต้นเรวดีนะทำท่าไม่ดีนะจะจะอ้วกใส่หูเขาเข้านะ
แล้วไปเล็งแหมเล็งหูซะด้วย
เออก็บอกว่าเราอยู่ใกล้เขา
เราเรา มีวันนี้วันนี้มีเหล้าขาวนะ
เอ้ย
หืมเหล้าขาว
โคนเหล้าขาว
เหล้าขาว
กูเป็นเจ้ากินเหล้าขาว
เออนะไอแหบยังกินได้เลยเจ้ามันกินไม่ได้
เมื่อก่อนเมื่อก่อนกินเหล้าอย่างนี้แน่
อย่า อืม ลองลองดูอันนี้เดียวพอเหล้าขาวจิบจิบนิดนิด
เขาเรียกว่าน้ำจันทร์
ไอ้เจ็บหันมึงนี่หลอกกูซะแล้วไง
ทำไมอ่ะ
เรารับข่าวบ้านมึงอะ
ทำไมอ่ะ
นี่มันเหล้าใส
เหล้าขาว
เหล้าใส มึงรู้ยังไงเป็นขาวๆอ่ะน่ะ
ทำไม
เออว่ะ
เออเหล้าใสก็ได้แล้วแต่มึงอ่ะ
โอ้ โอ้มองเห็นฝั่งนู้นเลย
อ่ะลอง ไอ้ยาวเอ้ยลองลองกินแล้วแก้วจิบจิบนิดนิด
อืม
เป็นไง
เป็นไง
แค่กลิ่นก็มึนแล้วเนี่ย
มันฉุนอย่างนี้เองเขาถึงได้มีไอ้ไอ้ให้กินแก้มไง
อืม นี่ เออ
ให้กินแก้ม
แก้วแรกก็เหม็นอย่างเงี้ยแก้วต่อไปเดี๋ยวแย่งกันซื้อ
อ๋อแล้วแก้วสาม
แก้วสามอ่ะ
อืม แก้วหนึ่งว่าเขาว่าไงนะ
เอา
เมื่อก่อนอะสมัยก่อนเวลากินเหล้าแก้วที่หนึ่งเขาว่าไง
แก้วที่หนึ่งจิบแรกนี่เขาว่าลืมลูกลืมเมีย
อ่า
แต่มึงอะลืมพูด
<laughs> สิบสอง
จิบที่สองลืมพวกลืมฝูง
อ่า
จิบที่สามลืมหนี้ลืมสิน
อาจารย์นี่ถูกนี่ถูก
อย่าให้ผมกินนะ
ทำไมอ่ะ
ผมมีจิบที่สี่
ไอ้จิตที่สี่นี่ทำไม
เดี๋ยวยึดคณะแม่ง
จะบ้าจะบอ
เมาแล้วไม่รู้เรื่องมึงจะเอาอะไรคนเมาแล้ว
เออมาลืมไป
เอาไม่แดกเอ้ยไม่
เฮ้ย
ไม่เสวยสักทีว่าบาท
องค์ท่านกินกึ๊บไปเลยกินกึ๊บไป
ไม่จะตายซะไง ลองดิ
โอ้โห ตักกะตักกาม
โอ้โห
ทำเป็นไม่เคยกิน
เออ
มันก็น้ำนั่นแหละแต่มันฉุน
เป็นไงล่ะเป็นไง เป็นไง
ผม
ใช้ได้ไหม
อืม ขมอ่ะ
ขม
ทำไมไม่เอาเครื่องปรุงมาใส่นะ
เราขาวมีเครื่องปรุงไง
โซดาไงโซดา
กินเถอะกินเถอะกินคนเดียวเลยเอาคนเดียว
เฮ้ยก็กินด้วยกันดิ
ใคร
กินด้วยกันเนี่ยกินเป็นเพื่อนหน่อย
เออพูดต้องวางขวดเลย
ทำไมอ่ะ
ผมเคยกินแล้วเหล้า
สักหน่อยนะสักหน่อย
ผมกินแล้วแต่ผม
นี่นี่ ลิ้นให้เลยอ่ะ
ไม่ได้ผมเลิกแล้วพ่อขอแต่
อ๋อขอให้เลิก
ขอกินด้วย
เอา
เปลืองอ่ะผมไม่กล้าหรอก
แล้วพ่อมาปะเนี่ย
ไปมานอนคุยกับถังแก๊สอยู่ที่บ้าน ออกซิเจนไม่รู้ให้ทำไมจังสนุกมั้ง งง
ดีแล้วจะได้แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงอะไรงงแงงงแงเลย พร้อมใจจะเล่นงานช่วยกันเมื่อไหร่พวกมึง
<laughs>
ใครจะเรียกเก็บซองทุกคนไม่มีซองกูไม่ให้เข้านะ
เออ ไปแล้ว
มันจะเอาซองไปทำไม
อ้าวปะโถเดี๋ยวออกรถใหม่
แล้วนี่
เจริญ
ไอ้เวรกรรม
กินเป็นเพื่อนเจ้ากินเป็น
อ่ะอ่ะอ่ะสักหน่อย
เอากินนะผมไม่ค่อยอยากกินหรอก
เพื่อนเจ้า นิดเดียวพอก็กินนะเผื่อเจ้าเขากินมั่ง เอ๊ะ หน้าตาเยเก
โอ้ยร้อนมาก
เอา
ไอ้กูเกะกินไปได้ไงกันวะ
เปิดแอร์ดิเปิดแอร์ อืมเจ็ดเลย
เออ
โอ้ นี่มึงร้อนแน่ปะเนี่ย ไปเอาร้อนเข้าไปดับร้อนทั้งไงมึงอะ
นึกถึงปู่เลยกินเหล้าเลย
สักหน่อย
ฮะ
ปู่เนี่ย
ปู่ทำไมอะ
ปู่กินไปแก้วเดียวตายคาที่เลย
สักหน่อย
โอ้ไปกินยังไงวะ
ไปกินตรงรางรถไฟ
อืม
โง่
เออกูจะจะด่าปู่มึงซะ
เนี่ยเมาเมา
อ่ะ
ไม่กินเหรอ
ไม่รู้
ขอได้ชาแก้วพระองค์แบบฉันไม่กินหรอกพระเจ้าข้า
ไม่ไม่ได้นะ
เอาสักหน่อยสักแก้วนึง
ไม่ได้ไม่ได้แก้ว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 เจ้าฟ้ามหากษัตริย์
อ่ะ
เป็นความคิดที่ดีเพื่อน
เหรอ
อ่า
ก็แจ๋วงี้แจ๋วหน่อย
โอ
อ่า
้
เออมา
แม่งวูบเลยอะ
มันกินจิบที่สี่แล้วเหรอวะ
ฮะ ยังไม่ยุบคณะนี่แค่จะลอบทำร้าย
มันนั่งด้วยกันอ้าวเวลามันกินแล้วมันถือไง
มันถึงมันถึงเนี่ยเขาถึงให้กินเหล้าแล้วใจกล้านี่ไง
ใช่ป่ะก็เนี่ยจะมาถือกันมากินอ่ะกินด้วยกันใช่ป่ะองค์องค์ถือเปล่า
โอ้
องค์องค์ว่าไง
เฮ้ยมึงเรียกเจ้าองค์เหรอ
องค์เอาองค์
องค์มันมีตั้งหลายองค์อ่ะมึงเรียกให้ดีนะกูคิดไปเยอะ
ไม่ใช่อ่ะ
องค์ไหน
องค์วีรเสนอ่ะ
อ๋อ
มึงคิดว่าองค์คชาติ
เฮ้ย งู
เอา
จามาไม่แดกเดี๋ยว
คนเมาพูดตรง
เอ
ไม่ได้
อเสร็จเลยเมาแล้วเสร็จ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ลูกทำไมอ่ะ แล้ว
อย่าพูดบังอย่าพูดดัง
ผมไม่ได้อะไรอะโดกคนเมาอ่ะทำไมแล้วกรรมการปิดเสียงทำไม
น่ะ
มันเงียบ ผมชอบดังๆปะโด
เจ็ดมีเรื่องก็เคลียร์กันเองอ่ะ
ไม่มีผมชอบกรรมการที่นี่พูดดีเอาเงินเข้าวัดใช่ไหม อ้าวพรุ่งนี้อยู่อีกคืนนี่หว่า ก็ดีไปช่วยกันทำมาหากิน
อืมถึง
มาทายปัญหากันดีกว่า
โอ้โอ้
เนี่ยไม่ต้องทายแล้วกูว่ามึง
ทาย
ให้หมดแก้วหมดแก้ว
ก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะ
เอ๊ะ
หมดแก้วให้หมดแก้วเลย
หมดแก้วเลยเหรอเออแก้วของเจ้านะ
เฮ้ย
เออถือขวดไว้
ไม่เป็นไร
เออ เอ๊ะ
เรื่องเล่าแรง
มีปัญหามาทายอ่ะ
หมดยัง
ยังไม่หมดยังหมด
เอ๊ะแม่มึงฟังไหมเนี่ย
เออ
อะไรมา
มีมึงเคยดูสามก๊กเปล่า
อ๋ออ่านอ่าน
เออมีเหล้าปีกับเหล้าใหม่นะ
อืม
เหล้าปีกับเหล้าใหม่เป็นพี่น้องกัน
ว่า
อ้อไปทำศึก เหล้าปีตายในสนามรบเหลือใครอ่ะ
เล่าใหม่ ถูกไหม
เอ่อคือเล่าปีกับเล่าใหม่เป็นพี่น้องกัน
อ่ะ
เล่าปีตายในสนามรบนะ
ถูก
เหลือใคร
เล่าใหม่ ถูกไหมเนี่ย
มึงฟังเด้
อะไร
มึงฟังดีๆก็เล่าปีกับเล่าใหม่เป็นพี่น้องกันใช่ไหมล่ะ
กูฟังอยู่ เออ
เล่าปีตายเหลือใครอะ
เล่าใหม่
ที่พาย
เฮ้ยมึงยืนทำไมอ่ะ
เล่าทั้งคืนไง
เอาก็ถูกอ่ะ
มึงกล่าวว่ามึงจะไม่ให้ไอ้คันลิเกคนอื่นออกเล่นเหรอ
เอาไปกูก็ถูกอ่ะ
ก็กูถามมึงเนี่ย
ก็กูน่ะกูถามไง
ก็เล่าปีเล่าใหม่เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องนะ
เออ ถูก
เล่าปีตายเหลือใคร
เล่าใหม่
เล่าพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไอ้เจ้าเจ้า
เดี๋ยวก่อนไอ้ไก่มัน
มันไม่ฟังอะองค์
เราปีกับเราใหม่เป็นพี่น้องกัน
ใจเย็นไอ้ไก่
เออองค์อะ
เรา เราปีไปทำศึก
เออ
ตายในสนามรบ
เออ
เหลือใคร
ทั้งแม่ง
โอ้เวนแท้
ยืดเยื้อ
ปวดฉี่ป่ะ
ไปฮะ
ปวดฉี่ป่ะ
ก็ไปเด้อ
เอามาเผื่อแก้วนะ
ห้องน้ำห้องน้ำที่นี่เป็นไงนะ
โอ้โหห้องน้ำแค่ชะโงกก็เห็นกันแล้ว ฐานไม่สร้างสูงๆให้ติดเพดานนะ
อ่าเดี๋ยวจะโงกไม่เห็น
ขี้ไม่มีความสุข ก็
กูก็ทนอยู่เหมือนกัน
มีสองห้องห้องผู้หญิงก็เข้าไม่ได้จะหาว่ากูกามอีก
ทำไม
กูต้องฝืนเข้าห้องผู้ชายแล้วห้องแรกไม่มีก่อน
แล้วห้องที่สองอ่ะ
ห้องสองมีก่อนแต่เหม็นอย่างเหี้ย เข้าไปห้องแรกขี้ก็ได้นะแต่ว่าต้องเอาตีนยันประตูครับ
โอ
เออเก่ง้อ่ะ
อีกมือหนึ่งตักน้ำแล้วก็ฟู
เออ
ลาดโดนด้วยนะ
ไป
ไอ้นี่มึงท่าขี้แปลกดีเลย
ไป